สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการทบทวนพระคำนำไปสู่ทางรอดนะครับ ดำเนินรายการโดยชาคริตศิวกิจนะครับ มานำพระคำมาสู่พี่น้องทุกท่านนะครับ เพื่อจะทบทวนไปด้วยกันนะครับ พี่น้องในบทปฐมกาลนะครับ หกวันแห่งการสร้างและวันสะบาโตนะครับ เราได้ทบทวนไปจนถึงบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งมาจนถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ พี่น้องถึงวันที่หกนะครับ เป็นวันที่พระองค์ทรงสร้างโลกแล้วก็สร้างสรรพสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในวันนี้วันที่หกก็คือจบพันธกิจของพระองค์นะครับ ก่อนอื่นให้พี่น้องใช้เวลานี้อธิษฐานนะครับ ที่จะทบทวนพระคำไปด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพระพร เสริมสติปัญญา เสริมความจำ ความรู้ ความเชื่อ ความศรัทธา ในพระคำของพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ทบทวนเพื่อประโยชน์สูงสุด แก่ตัวข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ เพื่อทำความเข้าใจในคำสอนของพระองค์ ขอทรงอวยพระพรให้พระคำของพระองค์นั้น อย่างลึกถึงจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธา จึงอธิษฐานมาในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ไปจนถึงข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับ พี่น้องเป็นเป็นวันสุดท้ายคือวันที่หกนั่นเองที่พระองค์ทรงสร้างนะครับ ข้อที่ยี่สิบหกนั้น แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้า และฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้า ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายา ของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้น จนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหว บนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าตรัสว่า ดูนี่เราให้ธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิด ซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นดิน และต้นไม้ ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมัน แก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้า ฝ่ายสัตว์ทั้งหมดบนแผ่นดิน นกทั้งปวงบนท้องฟ้าและสัตว์เลื้อยคลาน ทั้งหมดบนแผ่นดิน คือสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจนั้น เราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหาร ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งที่ พระองค์สร้างสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ได้สร้างนั้น ดูสิทรงเห็นว่าดียิ่งนักมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หกนะครับพี่น้องเป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนที่พระองค์จะ ร่วมฉลองในวันที่เจ็ดนะครับ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์นะครับพี่น้อง ซึ่ง ก่อนที่จะมีมนุษย์เกิดขึ้นนะครับพระองค์ยังได้สร้างสัตว์ต่างๆมาก่อนเรานะครับ สร้างมาก่อนเพื่อจัดเตรียมไว้ สำหรับมนุษย์นะครับ พระองค์ทรงสร้างตามรูปแบบหรือตามพระฉายาของพระองค์ก็แสดงว่า รูปร่าง หน้าตานะครับของพระองค์หรือกับมนุษย์นั้น เหมือนกันนะครับพี่น้อง และพระองค์ยังทรงให้อภิสิทธิ์แก่มนุษย์ จนถึงทุกวันนี้นะครับพี่น้องให้ครอบครอง ในส่วนต่างๆนะครับ สัตว์ต่างๆ ผลไม้พืชผักต่างๆ พระองค์ทรงให้มนุษย์นั้นครอบครองนะครับแม้กระทั่งทะเล สัตว์ทะเล สัตว์น้ำนะครับพระองค์ยังทรงให้มนุษย์ครอบครองนะครับ เห็นได้ว่าพระองค์ใส่ใจแล้วก็ โปรดปรานมนุษย์เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ มนุษย์เกิดมาทีหลังนะครับสำหรับ ฝูงปลาฝูงนกนะครับแต่พระเจ้านั้นทรงโปรดปรานให้เราเป็นผู้นำนะครับเรียกว่าเป็นผู้นำก็แล้วกันนะครับ การที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์นั้น พี่น้องทั้งหลายในปัจจุบันนี้ไม่มีใครสามารถที่จะ สร้างมนุษย์ขึ้นได้นะครับ บาง ท่านอาจจะเข้าใจผิดว่ามนุษย์มาจากลิงนะครับ อันนี้เราถ้าเราไม่ได้มาทบทวนพระคำของพระเจ้าหรือไม่รู้จักพระเจ้าหรือไม่รู้จักพระคริสต์ เราก็จะคิดเหมือนกันว่ามนุษย์มาจากลิงนะครับแต่พอเราได้มาทบทวนพระคำของพระเจ้าแล้วได้มารู้จักองค์พระเยซูคริสต์แล้ว จริงๆแล้วมนุษย์เกิดมาจากการสร้างหรือมีผู้สร้างนะครับคือพระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนั่นเองนะครับ แล้วพระองค์ยังทรงอวยพรด้วยนะครับอวยพรมนุษย์ให้มีลูกดก จนมาถึงทุกวันนี้นะครับพี่น้อง มนุษย์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายหลายสาขาหลายเผ่าพันธุ์นะครับพี่น้องหลายประเทศนะครับหลายประเภทด้วยนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ มีมากขึ้นจนบางประเทศนี้ต้องมีการดรอปไว้นะครับเพราะว่า ประชากรเยอะเกินไปนะก็อาจจะทำให้การอยู่ หรือการอาศัยนั้นลำบากนะครับก็จะมีกฎหมายในบาง ประเทศนะครับที่จะห้ามมีบุตร เกินจำนวนนะครับพี่น้อง เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าอวยพรไว้ครับพระเจ้าอวยพรไว้ และให้เราปกครองนะครับในส่วนต่างๆของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ สัตว์บกสัตว์มีปีกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามนุษย์ ในทุกอวัยวะทุกส่วนของร่างกายนี้ซับซ้อนมากนะครับพี่น้อง ซับซ้อนมากแต่พระองค์ทรง ปราณีตใส่ใจในทุกส่วนในร่างกายของเรานะครับ ตับไตไส้พุงหรือว่าส่วนต่างๆแม้กระทั่ง เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานี้เยอะแยะมากมายนะครับ เราไม่สามารถที่จะ รับรู้ได้เลยว่าส่วนในร่างกายของเรานะครับถ้าเราไม่ได้ศึกษาจริงๆ เราจะไม่รู้ถึงความสำคัญในส่วนอวัยวะต่างๆที่เกิดขึ้นที่พระองค์ทรงสร้างเลยนะครับ แต่พระองค์นั้น ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายของเราความคิดของเรา ในใจของเรา เส้นผมมีกี่เส้นนะครับ รวมไปถึง ส่วนต่างๆในร่างกายของเราพระองค์ทรงสร้างพระองค์ย่อมรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องไม่มีสิ่งใดที่พระองค์นั้น จะไม่ทราบเลยนะครับ พระองค์ก็ทรงให้เรานั้นครอบครองนะครับในสัตว์ทั้งหลายบนพื้นดิน นกทั้งปวงในท้องฟ้า และสัตว์เลื้อยคลาน บนพื้นแผ่นดินด้วยเช่นกันสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีลมหายใจนั้น พระองค์ทรง ให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหารนะครับพี่น้อง ก็เป็นดังนั้นครับพระเจ้าทอดพระเนตรในสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างและพระองค์ ก็ได้ตรัสขึ้นว่า ดียิ่งนักเลยทีเดียวนะครับมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หกนะครับ มาถึงวันที่หกเป็นวันสุดท้ายนะครับที่พระองค์ทรงสร้าง เห็นไหมพี่น้อง การสร้างโลกใบนี้และรวมไปถึง มนุษย์ที่อยู่ทุกวันนี้นะครับ แผ่นดิน ผืนน้ำ อากาศออกซิเจน สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ที่บินบนอากาศนะครับ เห็นได้ว่า พระองค์ใช้เวลาเพียงหกวันนะครับเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์หรือด็อกเตอร์หรือศาสตราจารย์หรือนักวิทยาศาสตร์จะสร้างขึ้นได้เร็วขนาดนี้นะครับพี่น้อง เราขอปรบมือแล้วก็ขอสรรเสริญพระองค์นะครับ ขอยกชูพระองค์นะครับเป็นพระผู้สร้างอย่างแท้จริง เป็น นักวิศวกรวิศวกร ที่เหนือ ชั้นจริงๆนะครับเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงนะครับ ครับก็ผ่านไปนะครับในหกวันแห่งการเสริมสร้างและวันซะบาโตนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับครอบครัวของท่าน ได้รับความรอดได้รับสันติสุข การเงินการงาน การเรียน ข้าราชการ หน่วยงานรัฐหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจต่างๆเอกชนการค้าขายของพี่น้องทุกท่าน ก็ขอได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เสริมกำลังและเทล้นด้วยพระพร เจิมพี่น้องทุกท่าน ผู้รับใช้ทุกท่าน ให้ได้รับความรอดและเป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ สำหรับวันนี้รายการทบทวนพระคำนำมาสู่ทางรอด ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการ ก่อนจากกันวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน และหวังอย่างยิ่งว่ารายการนี้จะเกิด ผลเกิดประโยชน์ กับพี่น้องอีกหลายๆท่านนะครับ ที่เชื่อในพระเจ้า และผู้ที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าก็ขอมาทบทวนพระคำไปด้วยกัน ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ชาคริตและทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ